สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องการวัดความยาวกันนะคะ ไม้บรรทัดเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่สะดวกและง่ายดายที่สุดในการวัดความยาว โดยไม้บรรทัดจะมีช่องตัวเลขบอกความยาวเป็นช่องๆ มีระยะห่างเท่าๆกันค่ะ เริ่มจากศูนย์เซนติเมตร ซึ่งไม้บรรทัดบางอันอาจจะมีตัวเลขศูนย์กำกับ หรือไม้บรรทัดบางอันอาจจะไม่มีเลขศูนย์กำกับก็ได้ค่ะ ความยาวหนึ่งเซนติเมตรแบ่งเป็นสิบช่องเท่าๆกันนะคะ แต่ละช่องยาวหนึ่งมิลลิเมตรค่ะความยาวสิบมิลลิเมตรเท่ากับความยาวหนึ่งเซนติเมตร เซนติเมตรใช้อักษรย่อว่า ซมจุดนะคะ มิลลิเมตรใช้อักษรย่อว่า มมจุดค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการวัดความยาวด้วยไม้บรรทัดกันนะคะ หนึ่ง วางไม้บรรทัดทาบไปตามขอบ หรือแนวนอนของสิ่งที่จะวัดค่ะโดยให้จุดเริ่มต้นของไม้บรรทัดอยู่ที่ปลายสุดด้านหนึ่งของสิ่งที่จะวัด ดังรูปนะคะ สอง อ่านความยาวค่ะ โดยดูจากตัวเลขบนไม้บรรทัดที่อยู่ตรงกับปลายสุดของอีกด้านหนึ่งของสิ่งของ ดังรูปนักเรียนจะเห็นว่าดินสอยาว สิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการวัดความยาวด้วยไม้บรรทัดกันไปแล้ว คุณครูก็มีตัวอย่างการวัดความยาวมาให้ดูกันนะคะ อย่างเช่นสมุดเล่มนี้ยาว เจ็ด เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูดินสอแท่งนี้ค่ะ ดินสอแท่งนี้มีความยาว สาม เซนติเมตร สาม มิลลิเมตรค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยการทำใบงานกันด้วยนะคะ